สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องรวยออนไลน์สายลงทุนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของ กระดานเทรดน้องใหม่นะครับ ซึ่งเป็นกระดานเทรดที่ได้รับการรับรองจากกลตแล้วนะครับ และมีฟังก์ชันนะครับในการฝากเงินนะครับ เพื่อรับดอกเบี้ยรายปีนะครับ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของแอปพลิเคชัน Zipmex นะครับ เป็นกระดานเทรดน้องใหม่นะครับ ที่มีฟังก์ชันพิเศษนะครับในการฝากกินดอกเบี้ยในแอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของเหรียญ Exchange นะครับ หรือเหรียญที่จะทำให้เราได้รับผลประโยชน์สูงสุดในกระดานเทรดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเหรียญ แซด เอ็ม ที นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญของกระดานเทรด Zipmex นะครับ ตอนนี้อยู่เรท เจ็ดจุดสี่เจ็ด บาทนะครับ ซึ่งถ้าเราเอาเหรียญนี้ไปฝากนะครับ เราจะได้รับ ปันผลที่ค่อนข้างสูงกว่าเหรียญอื่นนะครับ สำหรับใครนะครับที่ทำการยืนยันนะครับ ให้ทำการสมัคร ZipUp นะครับ เพื่อเข้าร่วมโครงการในการฝากกินปันผลนะครับ กดปุ่ม ZipUp นะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่า เหรียญ แซด เอ็ม ที จะเข้ากระเป๋าผมเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้ผมได้จาก การทำการแนะนำนะครับ และเรทในการฝากนะครับ จะเป็นเรทตามตารางนี้นะครับ ในการฝากแบบ ZipUp นะครับ เรทจะอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับสำหรับ Bitcoin นะครับ และสูงสุดจะอยู่ที่ แซด เอ็ม ที นะครับ อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สำหรับ Zipcure นะครับ จะเป็นการฝากแบบล็อกเงินทุนนะครับ สำหรับ Bitcoin นะครับ จะอยู่ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สำหรับเหรียญ แซด เอ็ม ที นะครับ จะได้รับผลประโยชน์สูงสุดนะครับ อยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ตรงนี้ เรามาดูในส่วนของ Zipcure นะครับ การฝาก Zipcure นะครับ เป็นการฝากแบบล็อกเงินทุนนะครับ ก็คือฝากแบบล็อกเป็นเวลา เก้าสิบ วันนะครับ หลังจาก เก้าสิบ วันแล้วเหรียญจะออกมานะครับ พร้อมกำไรที่เราฝากนะครับ แซด เอ็ม ที ตั้งแต่ จำนวนหนึ่งนะครับ ถึงต่ำกว่า หนึ่งร้อย จะคือ Zip Starter นะครับ หนึ่งร้อย ขึ้นไปจะอยู่ที่ Zip Member และล็อกตั้งแต่ สองหมื่น แซด เอ็ม ที ขึ้นไปนะครับ เป็นเวลา เก้าสิบ วันจะอยู่ที่ Zipcure นะครับ ถ้าเราต้องการซื้อ แซด เอ็ม ที เพิ่มให้เรากดปุ่มซื้อ แซด เอ็ม ที เพิ่มนะครับ และทำการ ล็อกเหรียญนะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าผมมีเหรียญ แซด เอ็ม ที ถูกล็อกไว้อยู่นะครับ หลังจาก เก้าสิบ วันเหรียญตัวนี้จะออกมานะครับ สำหรับในแพ็กเกจ Secure นะครับ จะได้รับผลประโยชน์สูงสุดนะครับ มีทั้งปันผลที่ได้รับนะครับ และโบนัสอีกนะครับ สำหรับค่าธรรมเนียมการถอนนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับ และกว่าจะเข้าบัญชีเราก็ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการที่จะสมัครแอปพลิเคชัน Zipmex นะครับ หรือกระดานเทรดน้องใหม่ของเรานะครับ ก็สามารถทำการสมัครได้จากลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ถูกอกถูกใจนะครับ ก็สามารถกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับแอดมินได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ